ครอบครัวอบอุ่นหรือครอบครัวสุขสันต์
ครอบ
ครอบครัวอบอุ่นหรือครอบครัวสุขสันต์
ครอบ
ที่แบบเดินไปเดินมาลืมแล้วทำแล้วไม่ถูกใจตัวเองโมโหตัวเองหลายครั้งเลยนะเนาะ <laughs> เป็นไหมพ่อบ้านเป็นไหม ที่แบบเดินไปเดินมาลืมแล้วทำแล้วไม่ถูกใจตัวเองโมโหตัวเองหลายครั้งเลยนะเนาะ <laughs> เป็นไหมพ่อบ้านเป็นไหม แบบ
สวัสดีครับ มากินข้าวด้วยกันนะเพื่อนๆ ทั้งในประเทศและต่างประเทศ ข้าวเช้า
ไม่ค่อยจะถูกใจ สักเท่าไหร่เนาะคลิปนี้ก็จะยาวอีกแล้วจะป้อนข้าวเหรอ
กินข้าว กินข้าว
แค่นี้นะคะยาวอีกแล้วขอบคุณมากมายค่ะสวัสดีค่ะ โอ้น่ารักไม่ต้องบอก <laughs>
เช้า
ไม่รู้
หลัง
ก็
หลังหลัง เลิกงาน
เขาเรียกว่าก็คลิปเดิมๆนี่แหละนั่งที่เดิมครับ <laughs> ถามว่าวันนี้พ่อบานไปไหนก็อยู่ข้างๆนี่แหละ เขาบ่นว่าอาหาร
เช้า
ไม่รู้
หลัง
ก็
หลังหลัง เลิกงาน
เขาเรียกว่าก็คลิปเดิมๆนี่แหละนั่งที่เดิมเอาข้าวให้เพื่อนๆดู จะทำคลิปแนวไหน สู่สายตาเพื่อนๆเพื่อนๆจะได้ไม่เบื่อเนาะ
อย่าบ่นมาก กิน
<laughs> ขอบคุณทุกการสนับสนุนที่บริการนะคะ ขอนแม่เหรอก็เลยขี้เกียจพูดด้วย <laughs> ไม่รู้จะทำอะไรถูกใจเนาะคนเรานะขนาดอยู่ด้วยกันยังทำไม่ถูกใจเสียหมดนะและนับภาษาอะไรเรามาเล่นโซเชียลเนาะเราจะไปทำคลิปแนวไหนจะถูกแม่เหรอก็เลยขี้เกียจพูดด้วย <laughs> ขนาดตัวเองยังทำไม่ถูกใจตัวเองเลยเพื่อนๆเป็นไหมเนาะเคยนะอัยการหลายครั้ง ทำกับข้าวหรือว่า ทำอะไรก็แล้วแต่เลยเคยมีฟิน
เช้า
ไม่รู้
หลัง
ก็
หลังหลัง เลิกงาน
เขาเรียกว่าก็คลิปเดิมๆนี่แหละนั่งที่เดิมเนี่ยพอบ่ายสามโมงก็แยกย้ายกันไปรับหลานคนละคน พ่อบ้านเขาก็จะไปรับหลานสาวคนโต ส่วนอัยการก็จะไปรับหลานชายคนเล็ก เนาะ ที่แบบเดินไปเดินมาลืมแล้วทำแล้วไม่ถูกใจตัวเองโมโหตัวเองหลายครั้งเลยนะเนาะ <laughs> เป็นไหมพ่อบ้านเป็นไหม ไม่รู้จะทำอะไรถูกใจเนาะคนเรานะขนาดอยู่ด้วยกันยังทำไม่ถูกใจเสียหมดนะและนับภาษาอะไรเรามาเล่นโซเชียลเนาะเราจะไปทำคลิปแนวไหนจะถูก ครอบครัวอบอุ่นหรือครอบครัวสุขสันต์
ครอบ
ใช่ไหมตา อ๋อปู่ปู่ ปู่กับย่า คุยกัน ปรึกษาหาขนาดตัวเองยังทำไม่ถูกใจตัวเองเลยเพื่อนๆเป็นไหมเนาะเคยนะอัยการหลายครั้ง ทำกับข้าวหรือว่า ทำอะไรก็แล้วแต่เลยเคยมีฟินขนาดตัวเองยังทำไม่ถูกใจตัวเองเลยเพื่อนๆเป็นไหมเนาะเคยนะอัยการหลายครั้ง ทำกับข้าวหรือว่า ทำอะไรก็แล้วแต่เลยเคยมีฟิน ก็เป็นกำลังใจให้ทุกบ้านนะคะ คลิปอันไหนไปลงสู่สายตาเพื่อนก็ให้การสนับสนุนซึ่งกันและกันเนาะ เพราะเราเปลี่ยนมุมมั่ง เราเป็นคลิปครอบครัวค่ะในการไม่ได้ไปถ่ายที่ไหนมันเป็นคลิปครอบครัวของเราเนาะเรียกว่าคลิปครอบครัว ครอบครัวอบอุ่นหรือครอบครัวสุขสันต์
ครอบ
แม่เหรอก็เลยขี้เกียจพูดด้วย แบบ
สวัสดีครับ มากินข้าวด้วยกันนะเพื่อนๆ ทั้งในประเทศและต่างประเทศ ข้าวเช้า
แล้วก็ต้มยำเห็ด อร่อย แบบ
สวัสดีครับ มากินข้าวด้วยกันนะเพื่อนๆ ทั้งในประเทศและต่างประเทศ ข้าวเช้า
ก็เป็นกำลังใจให้ทุกบ้านนะคะ คลิปอันไหนไปลงสู่สายตาเพื่อนก็ให้การสนับสนุนซึ่งกันและกันเนาะ เพราะเรา สุขสันต์วันพฤหัสบดีค่ะ ทานข้าวเช้าหรือยังเนาะเพื่อนๆมาทานข้าวเช้าด้วยกันเด้อ ไม่มีคลิปอะไรหรอกคลิป ก็เป็นกำลังใจให้ทุกบ้านนะคะ คลิปอันไหนไปลงสู่สายตาเพื่อนก็ให้การสนับสนุนซึ่งกันและกันเนาะ เพราะเรา
แต่สู้กินกับน้ำปลาไม่ได้
<laughs> ฟังเอาดีๆอร่อยอยู่แต่สู้กินกับน้ำปลาไม่ได้ปะนะปะนะ โอ้ย ที่แบบเดินไปเดินมาลืมแล้วทำแล้วไม่ถูกใจตัวเองโมโหตัวเองหลายครั้งเลยนะเนาะ <laughs> เป็นไหมพ่อบ้านเป็นไหม อ่ะ
เช้า
ไม่รู้
หลัง
ก็
หลังหลัง เลิกงาน
เขาเรียกว่าก็คลิปเดิมๆนี่แหละนั่งที่เดิมเนาะเราต้องเดินไปด้วยกันเนาะ <laughs> ข้าวกับอะไรพ่อ ทำไมไม่เห็นมีเนื้อมีหนัง เอาอะไรใส่ สุขสันต์วันพฤหัสบดีค่ะ ทานข้าวเช้าหรือยังเนาะเพื่อนๆมาทานข้าวเช้าด้วยกันเด้อ ไม่มีคลิปอะไรหรอกคลิปไหม
อร่อย
อืม
ถ้าไม่ได้กินข้าวกับแม่บ้านไม่อร่อย
ทุกครั้งเราเดินมาทางเดียวกัน อย่าแยกกันเดินนะคะ ถ้าเราแยกกันเดินเราไม่สำเร็จนะคะ ก็เห็นแต่หน้าในการเนี่ยเนาะ ก็จะเห็นหน้าพ่อบ้านด้วย เอาหันไปดูก็ได้เอาเห็นพักหน่อยนึงเอา เดี๋ยวกินข้าวไม่อิ่มนอน
ครัวอบอุ่น ครอบครัวสุขสันต์ ทั้งสองอย่าง
กินข้าวด้วยกันอร่อยตอนนี้ก็กินข้าวคุยกันกระนุ้งกระนิ้งตามภาษา สองคนตายาย เมื่อวานนี่ลืมอะไรขี่รถไปถึงไกลแล้วยังกลับมาอีก เห็นไหม ทุกคนจะทำอะไรไม่ค่อยจะนั่นมองหน้า ตอนนี้ก็กินข้าวคุยกันกระนุ้งกระนิ้งตามภาษา สองคนตายายลือกัน ทำยังไงเนาะคลิปเราจะปัง เนาะ <laughs> กินแต่อร่อยอยู่
แต่สู้กินกับน้ำปลาไม่ได้
<laughs> ฟังเอาดีๆอร่อยอยู่แต่สู้กินกับน้ำปลาไม่ได้ปะนะปะนะ โอ้ย ใช่ไหมตา อ๋อปู่ปู่ ปู่กับย่า คุยกัน ปรึกษาหาแค่นี้นะคะยาวอีกแล้วขอบคุณมากมายค่ะสวัสดีค่ะ โอ้น่ารักไม่ต้องบอก <laughs> ที่เราทำคลิปเนาะแล้วก็จะทำคลิปด้วยกัน สองคนตายายลูกหลานไปโรงเรียนหมดแล้ว อืมอยู่สองคนตายายตอน กลางวันใช่ไหมตา อ๋อปู่ปู่ ปู่กับย่า คุยกัน ปรึกษาหา ไม่ค่อยจะถูกใจ สักเท่าไหร่เนาะคลิปนี้ก็จะยาวอีกแล้วจะป้อนข้าวเหรอ
กินข้าว
หืม
กินข้าว
ไหม
อร่อย
อืม
ถ้าไม่ได้กินข้าวกับแม่บ้านไม่อร่อย
ทุกครั้ง
จะบ่นมาก กิน
<laughs> ขอบคุณทุกการสนับสนุนที่บริการนะคะ คอนเปลี่ยนมุมมั่ง เขาเป็นคลิปครอบครัวค่ะในการไม่ได้ไปถ่ายที่ไหนมันเป็นคลิปครอบครัวของเราเนาะเรียกว่าคลิปครอบครัว เนี่ยพอบ่ายสามโมงก็แยกย้ายกันไปรับหลานคนละคน พ่อบ้านเขาก็จะไปรับหลานสาวคนโต ส่วนยายการก็จะไปรับหลานชายคนเล็ก เนาะ ครอบครัวอบอุ่นหรือครอบครัวสุขสันต์
ครอบ
สุขสันต์วันพฤหัสบดีค่ะ ทานข้าวเช้าหรือยังเนาะเพื่อนๆมาทานข้าวเช้าด้วยกันเด้อ ไม่มีคลิปอะไรหรอกคลิปไม่อร่อยก็เลยขี้เกียจพูดด้วย <laughs> ก็เป็นกำลังใจให้ทุกบ้านนะคะ คลิปอันไหนไปลงสู่สายตาเพื่อนก็ให้การสนับสนุนซึ่งกันและกันเนาะ เพราะเรา
อย่าบ่นมาก กิน
<laughs> ขอบคุณทุกการสนับสนุนที่บริการนะคะ ขอนแม่เหรอก็เลยขี้เกียจพูดด้วย <laughs> สุขสันต์วันพฤหัสบดีค่ะ ทานข้าวเช้าหรือยังเนาะเพื่อนๆมาทานข้าวเช้าด้วยกันเด้อ ไม่มีคลิปอะไรหรอกคลิปตอนนี้ก็กินข้าวคุยกันกระนุ้งกระนิ้งตามภาษา สองคนตายาย เมื่อวานนี่ลืมอะไรขี่รถไปถึงไกลแล้วยังกลับมาอีก เห็นไหม ทุกคนจะทำอะไรไม่ค่อยจะนั่นมองหน้า ใช่ไหมตา อ๋อปู่ปู่ ปู่กับย่า คุยกัน ปรึกษาหาใจเพื่อนๆเนาะเพื่อนๆว่าไหม มันไม่มีอะไรถูกใจใครจะหมดทุกคนหรอกค่ะ ไม่รู้จะทำอะไรถูกใจเนาะคนเรานะขนาดอยู่ด้วยกันยังทำไม่ถูกใจเสียหมดนะและนับภาษาอะไรเรามาเล่นโซเชียลเนาะเราจะไปทำคลิปแนวไหนจะถูกแบบ
สวัสดีครับ มากินข้าวด้วยกันนะเพื่อนๆ ทั้งในประเทศและต่างประเทศ ข้าวเช้า
ครอบครัวอบอุ่นหรือครอบครัวสุขสันต์
ครอบ
ก็เห็นจะได้ในการเนี่ยเนาะ ก็จะเห็นหน้าพ่อบ้านด้วย เอาหันไปดู